มาไม่ถูกก็ไม่รู้ว่ากองบังคับการก็ย้ายมาอยู่นี่แล้ว สวัสดีครับสวัสดีครับ เราคิดว่าในอยู่นู้นโมรา ใช่ครับใช่ครับ ข่าวเลย
ครับ พอดีท่านผู้การไปประชุมที่ภาค 9พอดีก็เลยได้มอบหมายให้ผมให้ต้อนรับพี่
ใช่ครับผมโทร ครับครับได้ครับผมโทรไปท่านอยู่ที่ภาค
ครับ ครับ ไม่ควรจะมีแล้ว
มันไม่ควรจะมีแล้ว มันไม่มีที่ไหน ที่มีเรียกค่าคุ้มครอง
ครับ
อย่างนี้อีก
ครับ
ใหญ่มันเป็นเรื่องใหญ่
ครับ เรื่องนี้ทาง ท่านนายกแล้วก็ท่านผบ.ตร.นะครับก็มอบหมายให้กับทางท่านพลเอกสุรเชษฐ์หักพาน รองนะครับก็ให้ความสำคัญเรื่องนี้ครับ
ท่านทราบแล้ว
ในการ ข่มเหงรังแกประชาชน
ครับ
นะครับแล้วก็ไม่ควรจะมีการกำชับท่านผู้การก็เรียกประชุมผู้เกี่ยวข้องนะครับวางแนวทางการสืบสวน เรื่องนี้แล้วก็มอบหมายรายงานกันไปแล้ว
ครับ
นะครับกับประชาชนสุจริตชน
ครับ
นะครับก็ต้องดำเนินการตามกฎหมายอย่างเต็มที่นะครับต้องขอขอบคุณที่ถ้าเกิด ถึงประชาชนผู้มีเบาะแสก็ถ้าเกิดว่ามีอะไรก็แจ้งข่าวทางพี่ฐาน
ครับ
รวบรวมพยานหลักฐานให้เพียงพอที่จะให้ทั้งศาลและอัยการเชื่อ
ครับ
ว่าเป็นผู้กระทำความผิดแล้วก็ ต้องดำเนินการตามกฎหมายอย่าง
ครับ
เด็ดขาด
ครับ ทำเล่นไม่ได้
ไม่ทันเลยน้อง
นี่พี่เพิ่งลงเครื่องมา
ผมมาเมื่อวาน <laughs> มาถึง
ครับครับ
นายอำเภอ เมืองชุมพรก็บอกว่ามีข่าวนี้บอกเฮ้ยผมยังไม่รู้เลยก็เลย
ครับ
เป็นได้ต่อ หมดตกสิ้น
รับเรื่องไปแล้วครับ จะดำเนินการอย่างไรบ้างครับ
ครับก็อย่างที่เรียน ท่านนิพิษไปเมื่อสักครู่นะครับ ว่าตั้งแต่ทางท่านนายกนะครับ แล้วก็ท่านผบ.ตร.พลเอกดำรงศักดิ์กิติประภัสนะครับ ก็ได้ให้ความสนใจมอบหมายให้กับท่านรองผบ.ตร.พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานนะครับ ท่านผู้ช่วยผบ.ตร.พลตำรวจโท สมพงษ์ชิงดวงนะครับ แล้วก็ท่านชับมาที่ท่านผู้การตำรวจภูธรจังหวัดพัทลุงนะครับ ท่านพลตำรวจตรีธานิตรามดิษฐ์นะครับ ให้เร่งรัดดำเนินการสืบสวนสอบสวนในคดีนี้นะครับ ถือเป็นการ ข่มเหงรังแกประชาชนนะครับ สุจริตชน ก็เมื่อวานท่านผู้การก็ได้เรียกประชุมผู้เกี่ยวข้องนะครับ วางแนวทางการสืบสวนสอบสวนในเรื่องนี้นะครับ ในการ แสวงหารวบรวมพยานหลักฐานนะครับ แล้วก็นำผู้ที่ก่อเหตุนะครับ มาดำเนินคดีตามกฎหมายให้ถึงที่สุดให้ได้นะครับ ก็ ขอ ขอบคุณนะครับทางพี่นิพิษนะครับ ถือเป็นตัวแทนภาคประชาชนที่ ก็เข้าใจว่ามีความห่วงใยทุกๆคนนะครับ เหมือนที่ ผู้ที่รับข่าวได้รับข่าวเรื่องนี้ก็คง อย่างที่ทางท่านนิพิษได้กล่าวว่ามันไม่ควรจะมีแบบนี้แล้วนะครับ
ตอนนี้พอจะทราบกลุ่ม
มีกลุ่มผู้ต้องสงสัยนะครับ
เป็นกลุ่มเก่าหรือเปล่ากลุ่มใหม่ที่
ทางการข่าวก็ขอปิดการทำงานไปก่อนแล้วกัน
ค่ะ
นะครับ
จะเร่งรัด ให้เร็วที่สุดยังไง
เร็วที่สุดแน่นอนฮะเรื่องนี้ครับ
ครับ
ครับ
นะครับในจังหวัดพัทลุงเราเนี่ยครับ การเรียกค่าคุ้มครอง มันเป็น มหากาพย์ของจังหวัดพัทลุงซึ่งมันควรจะจบได้แล้วนะครับการเรียกค่าคุ้มครองเหล่านี้นะครับ มันไม่ได้กระทบที่ลานคอยอย่างเดียว นะครับแต่มันกระทบมันถึงคูหาสวรรค์มันกระทบหมดนะครับกระทบเศรษฐกิจของ จังหวัดพัทลุงโดยรวมนะครับแล้วก็กระทบถึง การท่องเที่ยวกระทบถึงขวัญกำลังใจของประชาชนภูธรจังหวัดพัทลุงนะครับซึ่งก็รับทราบจากท่านรองผู้การว่าก็ได้เร่งรัดดำเนินการเรื่องนี้แล้วนะครับแต่ว่า ผมว่ามันต้องทำต่อเนื่อง นะครับตำรวจภูธรจังหวัดพัทลุงต้องทำต่อเนื่องนะครับไม่ใช่จับรายนี้แล้ว มันจะจบนะมันลึกมันอาจจะมีอะไรที่ลึกกว่านี้นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมเรียกร้องก็คือ ทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติต้องตั้งหน่วยเฉพาะกิจขึ้นมาดูแลจังหวัดพัทลุงโดยเฉพาะเลย นะครับเพราะว่าจังหวัดพัทลุงเรามันตำรวจส่วนใหญ่ก็รู้จักกันหมดนะครับ รู้จัก กันหมดว่าการกระทำอะไรที่มันเด็ดขาดตรงไปตรงมาเนี่ยมันทำยากมากมันฝังรากลึก นะครับผมมาในนามของภาคประชาชนนะไม่เกี่ยวข้องกับการเมืองใดๆทั้งสิ้นนะแต่ผมคิดว่าเรื่องนี้ประชาชนเขาเสียขวัญนะครับและไม่มีใครกล้าพูดนะครับผมเลยจำเป็นต้องมาสะท้อนว่าเรื่องเหล่านี้ต้องไม่เกิดที่จังหวัดพัทลุง นะครับใครทำไม่ได้ก็ไม่ควรอยู่ใครทำได้ดีฝีมือดีตำรวจต้องส่งมาสตช.ต้องส่งมา ครับ
เสียเกิดลามกเสีย
เดี๋ยวนี้ก็ลำบากเลย เราเหยียบอยู่นะแต่ว่ากับเราเหยียบเหยียบเหยียบไอ้ป้า เราเที่ยวอ่ะคนมันจะช่วย
เจ้าเนี่ยเจ้านี่เลยนี่แคว้นนี่ตัวนี้เจ้า แคว้น โตไปแล้ววันไหนเนาะ7 วัน.